ล่องเรือมา หารัก สักคน รวยเรือจนให้ใจรักแน่
แม้ไม่ทันเห็นภาพจริงยุคโด่งดังของยอดรักสลักใจครั้งยังมีชีวิต แต่ต้นแบบการร้องเพลงลูกทุ่งชายให้น่าฟัง บวกเสน่ห์ลูกเล่นหน้าเวที เจ้าของเสียงใสนัดไมค์ทองคำศึกษาจากบันทึกการแสดงสดที่มี และยกให้ยอดรักสลักใจเป็นเหมือนตำราของนักร้องลูกทุ่ง สื่อไปกับเพลงล่องเรือหารัก ซึ่งศิลปินสาวร่วมขับร้องบนเวทีรำลึก พร้อมกับเพื่อนศิลปินอีกกว่า 20 คนนำบทเพลงของยอดรักที่แต่ละคนประทับใจ มารำลึกถึงอดีตขุนพลเพลงลูกทุ่ง ผู้ผ่านประสบการณ์ทำงานบันเทิงหลากหลาย จนนั่งในใจแฟนเพลงยาวนาน แม้จากไปแล้วถึง 9 ปี
อยากจะร้องแบบไม่เหมือนใครก็เลยร้องเป็นยุคที่สองของพี่แอลก็คือว่า หลังจากปิดวงไปแล้วก็เปิดวงขึ้นมาใหม่ แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงเปิดตัวก็คือขึ้นเวที พบกับหัวหน้าวงพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลยอดรักสลักใจก็จะร้องเพลงนี้ วอนแฟนเพลงแฟนครับรับฟังเพลงนี้สักหน่อย
เข้าไปดูย้อนหลังหรือว่าเข้าไปดู การแสดงสดเวลาที่อาแอลร้องกับแม่ผึ้งอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงน่ารักจังเขามีความกรุ้มกริ่มแล้วก็เป็นคนที่ชอบหยอกอะไรเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่า คือเราเองก็รู้สึกว่า หาดูได้ยาก คือเขามีความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะมีความเป็นธรรมชาติ
ความเศร้าเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ที่วงการลูกทุ่งสูญเสียยอดรักสลักใจไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นความคิดถึงนะคะ เป็นที่มาของเวทีรำลึก 9 ปีที่จากไปยอดรักสลักใจในวันนี้ค่ะ ก็มีศิลปินนะคะ ที่หมุนเวียนกันนำบทเพลงของคุณแอลยอดรักมาขึ้นเวทีค่ะ อย่างเช่นพี่ดำรงวงทองนะคะ วันนี้ก็นำทั้งบทเพลงมนต์รักลูกทุ่งค่ะ แล้วก็จักรยานคนจนมาขึ้นเวที ทั้งสองเพลงก็ล้วนเป็นเพลงที่พี่แอลนั้นเคยถ่ายทอดไว้ค่ะ
จักรยานคนจนจดหมายจากแนวหน้าทหารเรือมาแล้ว 30 ยังแจ๋วล้วนเป็นบทเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และด้วยชื่อเสียงความสามารถที่มีทำให้ยอดรักสลักใจได้บันทึกเสียงเกือบ 4,000 เพลง เป็นหนึ่งในศิลปินที่มีคิวงานมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงเวลานั้น เช่นเดียวกับสายันสัญญาและพุ่มพวงดวงจันทร์ คู่ซี้ทั้งบนเวทีบทบาทการแสดงและชีวิตส่วนตัว แม้เป็นศิลปินลูกทุ่งแต่ยอดรักสลักใจสนใจดนตรีหลากหลายถนัดเล่นกีตาร์โดยเฉพาะเพลงของซันตาน่าตั้งแต่สมัยเชียร์รำวงด้วยความใฝ่ฝันจะเป็นศิลปิน ซึ่งทั้งบทเพลงและความหลังเล่าผ่านไปกับงานรำลึก
ที่ตอนที่พี่พึ่งเสียชีวิตพี่แอลเองก็ไปร่วมงานของพี่พึ่งแล้วก็เรียกว่าไปแบกโลงพี่พึ่งเลยใส่ชุด มูลนิธิไปแล้วก็ เรียกว่าพี่แอลกับพี่พึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทมากแล้วก็ให้ความสำคัญ
หัวหน้ายอดรักเนี่ยทำดี มากกว่า ที่เดินทางดีมากกว่าเพราะฉะนั้นคนที่มิตรรักแฟนเพลงเนี่ยก็เลยซาบซึ้งแล้วก็รู้จักมากขึ้นดีกว่าเพราะฉะนั้นท่านทำความดีไว้เยอะผมว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้จริงๆนะฮะ ไม่เป็นมันเป็นเหมือนกฎของนักร้องลูกทุ่งสมัย
งาน 9 ปีที่จากไปหัวใจยังคิดถึงยอดรักสลักใจมีไปจนถึงวันที่
นะครับ แล้วผมอยากทราบนะว่า
16 สิงหาคมตั้งแต่
ตอนที่พี่แอลอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับคือพี่เขาเป็นคนยังไงครับ
6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม โดยร่วมทำกิจกรรมจำหน่ายเสื้อที่ระลึกวันครบรอบ
แม้ไม่สวยไม่งาม
กับผลงานเพลงที่ผ่านมาเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบแด่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ก็ตามเดิม แต่ก็เกิด จากใจ
จึงเป็นทั้งพื้นที่สร้างสรรค์และให้เพื่อนศิลปินกับแฟนเพลงรำลึกถึงอดีตลูกทุ่งคนสำคัญ
ใช่ไหมสาว จึงได้มอบ ตอบแทน ให้แฟนมา
น้ำอ้อยจำจิต Thaipbs
อย่าด่วนลา
รายงาน
ลืมยอดรัก สลักใจ